เขานะ เขาไม่รู้ว่าไอ้ธงที่เขาถืออยู่เนี่ยคือธงอะไร ถ้าจะให้เขารู้ต้องบอกว่าธงแสกดำขึ้นเออรู้ละฉันถือธงแสกดำแต่บอกธงมหาลัยมันไม่รู้ไงว่าธงมหาลัยคือธงแสกดำแต่ในความเป็นจริงควรรู้ไหม ควรรู้ feedback กลับไปดูทำไมเองไม่รู้เพราะเองไม่เคยสนใจอ่านคู่มือนักศึกษาเลยว่า ธงมหาลัยเราคือธงสีประจำ มหาวิทยาลัยคือธงแสกดำใช่ไหมคะถูกไหมคะเหมือนโลโก้ อันนี้โลโก้ของคณะวจก โลโก้ของโปรแกรมบริหารทรัพยากรมนุษย์เนี่ยจะมีเส้นสายเป็นสายรุ้งบนกับล่าง เด็กไม่เข้าใจก็คิดว่าทำสีอะไรก็ได้ แต่อ๋อนี่ค่ะ ให้ดูนี่ค่ะโลโก้ของโปรแกรมบริหารทรัพยากรมนุษย์ สองเส้นนี้คนไม่รู้ก็คิดว่าบนจะสีอะไรก็ได้ล่างจะสีอะไรก็ได้แต่เราบอกไม่ใช่ มันมีความหมายอยู่ในเส้นสีตรงนั้นตอนที่เขามา มาส่งประกวดให้เราอะเราถามเขาหมดเลยสีนี้หมายถึงอะไรสีนี้หมายถึงอะไรคนคืออะไรวงกลมตรงนี้ทำอะไรเราบอกเขาหมดเลยเราถามเขาหมดเลย ไม่ใช่ว่าสีอะไรก็ได้ดังนั้นเวลาเด็กเอาไปทำเสื้อเด็กก็ไม่รู้ใช่ไหมเด็กก็ก๊อปแต่โลโก้ของโปรแกรมไป แล้วก็ไปทำสีตามที่ตัวเองพอใจซึ่งแสดงว่า Input ที่ใส่เข้าไปใน process ตรงนี้โลโก้ที่เป็น Input เมื่อใส่เข้าไปในกระบวนการทำผิดพลาดออกมาเราไม่ได้ตัว Product หรือตัวโลโก้ที่ตรงตามเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ feedback กลับไปดูทำไมเป็นเช่นนั้นเพราะเขาคิดแต่เพียงว่าอะไรก็ได้แต่ในความเป็นจริงโลโก้ทุกโลโก้มีความหมายไหมคะ
มีค่ะ
ทำไมคณะต้องต้องสีแดง เพื่อนรังเกียจจะตายใส่เสื้อสีแดงวันนี้เพื่อนทักเธอวันนี้เป็นอะไรใส่สีแดงวันนี้วันอาทิตย์เหรอไม่ ทำไมวันนี้ ใช่ไหมคะก็คือคณะเป็นสีแดงเท่านั้นเองคณะวจกธงมันเป็นธงแดงถูกไหมฮะเสื้อมันก็ต้องเสื้อแดงแค่นั้นแหละโดยความหมายเพราะนั้นสีอะไรก็ตามที่จะทำของคณะวจกก็ต้องออก นะเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้เราเข้าใจแล้วเอาทีนี้เรามาดูต่อเนาะดูเปอร์เซ็นต์ ดูเปอร์เซ็นต์ เข้าใจคำว่า top manager middle manager first line manager ขนาดไหน เวลาที่เราทำงานในองค์กรก็จะมีคนสองระดับใช่ไหมระดับบริหารกับระดับปฏิบัติการถูกต้องระดับปฏิบัติการส่วนใหญ่เราก็จะพูดกลุ่มๆว่าเป็นผู้ปฏิบัติการแต่ระดับบริหารเนื่องจากว่ามันมีในเรื่องของแรงหรือตำแหน่งอำนาจหน้าที่มันก็เลยมีการจัดระดับ นะคะโดยสากลเขาก็จัดเป็นสามระดับ Top Manager ระดับสูงหรือระดับบน ถ้าเอามหาลัย